ขอถามสักทีว่าน้องคนดีนั้นอยู่ไหนล่ะน้อง
อยู่ในกันมั่งละน้อง
เห็นยิ้มหน้ามองหรือว่าน้องละเป็นเด็กสงขลา เห็นยิ้มหวานหวานหรือว่าน้องเป็นสาวยะลา รอยยิ้มมาตาบาดใจน้องรู้ไหมน้อง
อยาก จะเจอน้องชุดนี้ได้ที่ไหนน้องชุดนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะรวมตัวอยู่ที่ร้านเจ๊เอียดต้นขนุน หมู่ที่3คลองแห ส่วนพี่ละไม้สิทธิแก้วนี้ก็ถือว่าเป็นแม่
ส่วนมาก็อยู่ซอยวันนี้
เป็นผู้ดูแลนะครับผู้ดูแลน้องๆ
หรือว่าคนสวยนั้นอยู่ที่ปัตตานี แต่แล
แม่อยู่น้องไหนคุยมั่งอยู่มูซ้ำมั่งมูโซมั่งไม่ได้อยู่ปัตตานี
ที่ก็คล้ายเหมือนสาวนารา เห็นยิ้มเขินเขินหรือว่าน้องอยู่ท่าศาลา แลหน้าแลตาพี่ว่าเป็นสาวสตู
ชุดนี้นะครับเราก็มีนะครับ ในกลุ่มชุดน้องๆที่ทำการแสดงอยู่นี้ก็มีข้าราชการด้วยนะครับ
และอยู่งาม
มีข้าราชการระดับไปทำงานที่อำเภอแห่งหนึ่งไม่บอกนะครับ
หรืออยู่แค่พี่เองก็ไม่ใช่คนไกล บอกพี่ได้ไหมและส่วนตัวพี่ชายและเป็นคน
ญาติพี่น้องนะครับเถมาจากคลองดีและจาก ขวดก๊อฟนะครับ เชิญไปกินข้าวกันก่อนนะครับเชิญไปกินข้าวอย่าเล่นน้องๆรำจนเพลินเดี๋ยวอีเป็นลม จากคลองดีจากขวดก๊อฟที่เพิ่งเดินทางมาถึงเชิญไปรับประทานอาหารก่อนครับ
หรือว่าคนสวยนั้นอยู่ที่ปัตตานี แต่และอีกที่รู้ไหมเหมือนสาวนารา เห็นยิ้มมาเกินเกินหรือว่าน้องละอยู่ทาซาลา
ซาลาไรคนนึงอยู่ลาดน้ำนี่คุณ
เป็นสาวสตู
คนนึงขายหนังชาอยู่นี่แค่ว่า
ที่ปัตตานี
อีกท่านหนึ่งนะครับรับราชการอยู่ที่อำเภอไหนไม่บอก และชื่อก็ไม่บอกด้วยว่าชื่อน้องพร
เล่หน้าเล่
สอนชนกชัยมิตร เป็นพี่สาวของท่านรอง
งามถูกใจรู้ไหมว่าใครละนั้นแอบชอบน้องอยู่งามหน้ามองไม่รู้ว่าน้องเป็นสาวที่ไหน
อรุณบุญรัศมีนะครับ
หรืออยู่แค่
ปีถอยทางนี้ปีถอยทางนี้
จะไม่ใช่คนไกล บอกพี่ได้ไหมส่วนตัวพี่ชายและเป็นเด็กพัทลุง